สวัสดีค่ะ วันนี้ REMAX Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ ก็จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวสายชาร์จรุ่น Gloss นะคะสำหรับสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ ตัวเขาจะเป็นสีทองอย่างนี้นะคะ มีสองแบบนะคะ มีแบบไมโครนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มี iPhone นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ iPhone กันนะคะ ดีไซน์ตัวสายของเขานะคะ ก็จะเป็นสายแบบแบนนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยซิลิโคนแบบใสอีกชั้นหนึ่งนะคะ ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะมาลองชาร์จให้ดูนะคะความยาวของสายคือ หนึ่ง เมตรนะคะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีจาก REMAX Thailand ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะ ที่เพจ REMAX Thailand PHUKET นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่นะคะ แอดไซน์ REMAX PHUKET นะคะ จะมีแอดมินตอบอยู่ตลอดเวลานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของ REMAX PHUKET ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ